นำกุญแจของเรานะครับ เป็นกุญแจด้ามอันที่เป็นเหล็กนะโอเค เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปปุ๊บอยู่ตำแหน่งอะไร
ตำแหน่ง
ตำแหน่งล็อกเห็นไหมเสียบเข้าไปใช่ไหมอยู่ตำแหน่งล็อกอ้าวมือ
ล็อกค่ะ
บิดกุญแจได้ไหมไม่ได้นี่คือกุญแจของเราเองนะ
ไม่ได้ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไม่สามารถบิดกุญแจได้
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปลดล็อกก่อน
อืม
ให้น้องเมย์สังเกต หน้าพวงมาลัยตรงนี้
ค่ะ
หน้าพวงมาลัย
ไปทางขวา
เอียงไปทางด้านไหนนะเพราะฉะนั้นวิธีการปลดล็อกนะ
ขวาค่ะ
มือซ้าย หมุน พวงมาลัยไปทางด้านขวาหมุนแล้วก็ หมุนไว้นิดนึงนะหมุนนิดนึงนะโอเคลองทำดูหมุนครับ แล้วก็ กุญแจนะครับ บิดเตะก่อนนะ ต้องนิ้วโป้งต้องอยู่ด้านล่างนะนั่นแหละครับ อย่างนั้นวิธีการจับโอเค แล้วก็หมุนมานิดนึงยาง
ค่ะ
แล้วบิดกุญแจไปกิ๊กนึง นี่คือปลดล็อกละ ลองโยกพวงมาลัยดู ได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่คือปลดล็อกมาตำแหน่งของสวิตช์กุญแจอยู่ที่ตำแหน่งอะไร
อยู่ ACC
ACC